ยัมมตันตา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุคุณอิติปิโสภะคะวามือของผู้ขาทั้งสิบนิ้วนี้ขอน้อมน้อมนมัสการเป็นคุณบิดายี่สิบเอ็ดคุณวันนาสิบสองคุณครูบาอาจารย์สามสิบคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่
ถ่ายแน่แน่ไล่นี่ แน่น
คุณพระแม่ธรณียี่สิบเอ็ดคุณพระแม่คงคาสิบสองคุณพระแม่โพธิ์ศพสามสิบเก้าเขามารักสมรักษาเป็นสักขีพยานเด้อมีลูกหลานมาขอโชคขอลาภน้ำเจ้าแม่ตะเคียนได้ แต่ขอให้ ดังสมความมุ่งมั่นปรารถนา เออ อย่าตัวกันได้ คันสิให้ก็ให้ได้คันบ่ให้ก็บ่ต้องให้ นะขอสองโตสามโต
กันนี่ก็ให้เห็น ให้เห็นชัด
เออ มันสิให้ก็ แต่นี่บ่ทันได้ท่าได้นี่เห็นแหละ ขึ้นแล้วนี่ให้แล้ว จ้า
ๆบ่
อืมบางนิดหน่อยชี้นั่นละ เห็นบ่ เห็นยัง
เห็นบ่ทาแป้งรู
อืมนี่เห็นแล้วนี่ขึ้นเลยเมื่อเกิงเลยนี่เห็นบ่
ตัวใดล่ะ
นี่ล่ะนี่สองหานี่คักๆนี่
แม่น
ใส่
เห็นบ่
แม่ไว้ใกล้เห็น
เออเห็นสองหาบ่
คือสิเห็นไวแท้
นี่เห็นบ่นี่ขึ้นสองหาเมืองเกิงเลยนี่ นี่นี่สองนี่ห้าสองห้าเห็นบ่
อ่านแม่นแม่นละบอกว่าเลยล่ะ บอกอาจารย์สี่ละ
พี่น้องเห็นบ่ครับสองห้าสี่มั้ง
นี่ มองเด็กหน่อยนี่มองเด็กหน่อยสี่นี่มองเด็กหน่อยมองอีหลานบอกว่านี่เด็กหน่อยมาอยู่นี้มันบอกที่แรกนี่เห็นบ่
ตัวแดงแดง
เออแม่นอีหลี
นี่สองหานี่
เออ
อืม
เออเอา
อืม สองห้า
เบิ้งมองเด็กหน่อยมันบอกนั่นล่ะมองเด็กหน่อยมันสี่อยู่นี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 ่
มือทางพี่กับสองห้า
เออเห็นชัดเลยเนาะ
มองมันสี่ที่แรกนี่
เนี่ย
มองนี่แดงแดงมันวะเออ
มองในมองในกล้องยิ่งเห็นชัดเลยพี่
เออถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้เออไปเบิ้ง
เห็นไหมมองในกล้อง
เออสองหา
เนี่ยเห็นนะเงาเนี่ย
คักๆเลยนี่เห็นบ่
เนี่ยเห็นนะ
นี่เลขสองนี่
อืม
อืม
เลขห้าเออหาเบิ้ง เมียนบ่ออกบ่ ฮะ วันหนึ่งคือว่าออกบัดนี้คือว่าบ่ออกคือแกงหัววือๆเห็นยัง
แล้วบอกตัวแดง
ชี้เบิ้ง
ไอ้ต้นตะเคียนที่เพิ่นได้มานี่จักปีแล้วนี่
โอ้เพิ่นได้มาหกเจ็ดปีแล้ว
อืม
ตั้งแต่หลอกข้องลำมาดพูน
มันหลายปีแล้วเนาะ
หลายปีแล้วเพราะว่าตั้งแต่อาจารย์เรามาอยู่
เอางวด งวดก่อนเห็นว่ามีพี่น้องเพิ่นถือ เลขถือเบอร์ไปอยู่หรอวะแม่นบ่
ถือหลายอยู่ถือหลายอยู่หลังส่งเพิ่นมาส่งเอา
อืมเพิ่น อืมงวดบางหันเนาะ งวดนี้เฮาก็เลยลองมาขอเพิ่นเบิ่งเนาะ
มาลองขอเบิ่งนี่ละ
อืม
เห็นแล้วพี่น้อง สองหาเบิ่งเกิงดวงไผดวงมันเด้อ
ๆไฟสองตัว
เออ อ่า เห็นชัดๆเลย บ่ได้ตัวกันได้นี่เห็นสู่คน เห็นบ่ เห็นละไป ชัดบ่ เห็นบ่
ดูในโทรศัพท์ยิ่งชัด
ถือถือกล้องตัวนี้นำ ตายไปเรื่อยๆเลย
อืมเออนั่นละเออนั่นละแมนแมนแมนนั่นละนั่นละสองหานั่นละ
นี่แม่นบ่สองห้า อืม ลองเข้ามาใกล้ๆมึง
อืมเออนั่นละเออนั่นละสองหานั่นละเออนั่น
พี่น้องสองห้าเนาะ อืมสองห้าชัดเลยชัดชัดเจนเลยตัว
ชัดเลยชัดชัดเลยล่ะ
ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่หรอก
นี้
อืม
สองห้า
เต็มเต็มเลยอ้าว
อืมทางนี้ก็สองห้า
อืม
แม่นบ่ล่ะแม่นออกบ่สองห้าตัวนี้เนาะ มึง
อืม
ให้พี่น้องเพิ่นได้มึง
นี่ล่ะเออเห็นบ่พี่น้องกบ แม่ตะเคียนได้มาตั้งแต่ลำมาด
นี่พี่น้องสองห้า
หลายปีหกเจ็ดปีแล้ว
นี่ครับพี่น้องสองห้า
เต็มเต็มเลย
สองห้านะครับถ้าแปลงไปเมื่อกี้เห็นเล็กน้อยบอกว่าอยู่บังนี้อยู่บังนี้เลยมาสี่มึง
อืม
เออนั่นแหละมองมือเจ้านั่นล่ะ
อืมสองห้านี่ครับสองห้านะครับเนาะ
อืม
บ่ได้ไปท่าบ่องอื่นเลยครับเห็นบ่องเดียวกับพ่อเลยเห็นไปท่าบ่องอื่นเห็นหลายโตกว่าที่มักหลายโต
เอาไปเลอะอะไรมาล่ะคะ
อืม
ไปเลอะอะไรมา
นะครับเป็นต้นไม้ตะเคียน พี่น้องในมืออีกทีนึงนะครับชัดๆเลย เห็นตัวใดบ่ พี่น้อง
มันชัดอยู่นะ
มักตัวเดียวอะไรสองหามา เพื่อนให้เห็นเลยสองหา พี่น้องทางบ้านเห็นตัวใดก็ พิจารณากันนะครับ พิจารณากันตาดีใดตาลายเสียนะครับเนาะ แต่ทาง ทีมงานนี่เห็นสองหานะครับ เห็นสองหา กดแชร์นะครับขอไลค์กดกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อให้พี่น้องทางบ้านได้เห็นกันนะครับ
ที่ด้านหน้า
เห็นชัดๆเลยล่ะ
อืม
เสียง
สองห้า
แกเปิดที่แรกนะแกไม่กดปุ่มกลมๆอย่างนี้ไม่ได้ถ่ายหรอก
บอก อ๋อแล้วนี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
มันจะถ่ายแล้ว
เห็นแล้วล่ะโอ้ยอีหลามันสี่เอามองมาเลยเนาะ
อืมมันขี่ปึ๊บขึ้นเลยยังวะ
สรุปเห็นเป็นเลขสองหาเนาะครับเนาะเพราะว่า เห็นเป็นลักษณะเดียวกันเบิดอันนี้คือเพิ่น ต้นตะเคียนทั้งหมดอยู่นี่สี่ต้นนะครับที่เพิ่นได้มา
โอ้ดูปุรี
ที่เพิ่นได้มานะครับ ก็มีห้อย ญาติโยมพี่น้องนะครับนักเสี่ยงโชค เคยมาขอก็ร่ำรวยกันไปแล้วนะครับ ร่ำรวยกันไปแล้วงวดเมื่อกี้ก็เห็นว่าได้ สองตัวนะครับสองตัวหรือสามตัวนี่ครับ
มันมีสองหมองเลยจ้ะ
แต่สองห้ามันชัดมากเลยนะพี่
สองหาชัดดูเมื่อกี้นี่
ดวงไปดวงมันตาดีเลยตาไหลเสียละวะ เพราะว่าตัวนี้แหละมันชัดได้บ่ลบเลย
สองห้า
อืม
สัญญาณอาจจะบ่ดีปานใดนะครับ
เหมือนเกิงเลย
เท่านี้ก็ชัดเลยเท่านี้
ชัดเลยเหมือนเกิงเต็มเต็มเลย
หมดหมดตีเราอีลาวเราไปไทยหลบไทยรองเท้าแล้วเนาะ ไปเหยียบ ไปเหยียบแถวแล้วเนาะ
ใส่รองเท้าใส่รองเท้า
ครับพี่น้องให้พี่น้องมืออีกรอบนึงนะครับ เห็นตัวใด ชัดค่ะสองห้านะครับซีซี่บอกให้พี่น้องมืออีกทีนึงนะครับเนี่ย สองห้า
เอามดกลับลูกลูกออกเร็วเร็วเร็วออก
นะครับสองห้า
อุ้มบอกอุ้มหลานกันดี
ยายยายอุ้ยเนี่ย
อุ้มหลานดิล่ะ
เบิ่ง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 ยายจะเอาออกให้เออ
เหยียบ
เล็กน้อยก็
อยู่ตรงรังมดพอดีเลย
ไปเหยียบถือขวยหมดพอดี
เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งก่อน เบิ่งแล้ว
เป็นยังบุญเป็นยังคุณนะครับ มันหมานะครับงวดสิบหกสิงอ่าสิบหกกันยายนที่จะถึงนี้ครับพี่น้อง
มันที่บ่มีมันขั้นมันขั้น
มันหมานะครับสองห้า
เบิ่งแล้วนั่นนี่บ่มีแต่มันขั้นนี่แหละ
รอรอลุ้นกันว่านะครับสิบหกกันยายนที่จะถึงนี้จะออกมา
ขั้นมันยากจะเอาให้เบิ่ง
ตามที่เห็นบอนะครับ
โอ้ไปเหยียบไปเหยียบหมองมันนี่
พี่น้องนี่นะครับ เป็นต้นตะเคียนนะครับ
ขั้นจริงๆลูก
ต้นตะเคียนอยู่ อำเภอหนองกีนะครับอำเภอหนองกีจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
มดแดงไฟนี่มันคันนะเบิ่งในขานี่ในขามีบ่
เนี่ยแหละที่มันกัดหนูแล้วหนูเนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ย
บ่มีนะขาบ่มีแต่ว่ามันมันมันแพ้
ลูบแป้งเทีเดียวเห็นเลยครับ
แพ้มันเป็นหนองเลยแหละ
จะปากจะปากเกาเกาเกามันคันมันคัน นี่ลาโอ้ย มันแผลมันแดงเลย ค่ะที่นี่ มดแดงไฟกัดมันแผลคันไปเลย จะปากจะปากจะปากออกเบื่อแล้วออกเบื่อแล้วเบื่อแล้วมันคันแด นี่ดาบเกี่ยว มันคันมันคัน
ครับพี่น้องต้นตะเคียนต้นนี้เป็นกระไดมานะครับ ขุดขึ้นมาตั้งแต่ขุดคลองลำมาดนะครับ ประมาณหกเจ็ดปีแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งได้มาใหม่นะครับ เพิ่นก็มาเลี้ยงรายไว้นี่นะครับ เป็น ตะเคียนใหญ่นะครับ อายุก็หลายร้อยปีหลายพันปีนะครับกับว่า นี่นะครับ ก็เลยทราบข่าวก็ได้มามึงนะครับพาพี่พาน้องมามึงนะครับ เพราะว่าได้ยินข่าวว่างวดเมื่อกี้นะครับ หนึ่งกันยายนนะครับ มีพี่น้องเพิ่น ถูกหวยรวยเบอร์กันไปนะครับ ถือกันไปเกือบเบิดหมู่บ้านนะครับ ก็เลยมาส่องมึง มาขอแม่ตะเคียนนะครับ มาถึงนะครับก็ให้เด็กน้อยซี้ว่าอยู่บ่งใดนะครับ ก็มาเจอพอดีที่เพิ่น ห้อยเพิ่นทาแป้งไว้นะครับ ก็มาเจอเลขสองห้าตามที่บอกนะครับ นี่ครับสองห้า พี่น้องก็ลองไปพิจารณามึงนะครับ สิบหกกันยายนนี้นะครับ สิเป็นแบบใดนะครับ
มามาที่คอหายคอหาย ไปเบิ้งไปเบิ้งจัดเอาเอาเบิ้ง ใช่ตรงไหน
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแน่นะครับเนาะกับช่องอีสานพารวยนะครับ กับทางช่องนะครับ เพื่อที่จะได้หาแนวทางให้พี่ให้น้องนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พี่น้องครับ
มามามาเออเศร้าแหละเศร้าแหละมามา